อ่าสวัสดีครับเอ่อผมอาจารย์ยุทธนาเรียนสร้อยนะครับ ประธาน หลักสูตรสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ หลักสูตรนะครับ สาขาวิทยาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ก็หลักสูตรสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายนะครับ การพัฒนาร่างกายเพื่อให้ไปสู่ความสามารถสูงสุดของแต่ละคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการออกกำลังกายหรือเอ่อในเรื่องของนักกีฬานะครับ การศึกษาก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ร่างกายแล้วก็พัฒนานะครับเอ่อ ผู้ที่เรียน สาขานี้นะครับจบออกไปก็จะไปทำประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์ของทีมกีฬา หรืออยู่ตาม sport club หรือฟิตเนสนะครับ ก็ซึ่งตอนนี้ตลาดตลาดในในทางด้านนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอเรียนเชิญให้ นักเรียนนะครับที่จบทางด้านสายวิทย์นะครับอ่า ระดับการศึกษามัธยมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ เข้ามาศึกษา ในเรื่องของหลักสูตรสาขาวิทยาศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ ซึ่งหลักสูตรสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาของจันทร์เกษมเราก็มีบุคลากรนะครับ หลายท่านแล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะรองรับนักศึกษาที่จะเข้ามาเรียน ก็ยังไงขอเรียนเชิญให้ เข้ามาศึกษาในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับผม